สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถใช้งานสวยๆสภาพคัดเกรดนางฟ้ามาฝากเลยนะครับกับ Honda Jazz Jazz จี ดี เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย Auto VTEC นะครับคันนี้สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับเป็นเกียร์เจ็ดสปีดปี สองพันแปด นะครับคันนี้ดูแลสภาพมาหล่อๆเลยนะครับไม่แต่งซิ่งนะครับแต่งหล่อนะครับช่วงล่างทำไปใหม่ทั้งหมดนะครับ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับระบบแอร์นี่ก็ทำใหม่นะครับชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับรถอยู่ตลิ่งชันกรุงเทพนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับคันนี้ คัดสภาพสวยๆมาฝากนะครับเป็นรถน้องชายใช้งานอยู่นะครับใครที่สนใจนะครับคันนี้สุดคุ้มแน่นอนแต่งคลีนคลีนนะครับไม่แต่งซิ่งนะครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ระบบไฟระบบแอร์ครบจบแน่นอนนะครับกุญแจรีโมทก็เพิ่งทำมาให้ใหม่นะครับระบบความเย็นก็ใหม่ช่วงล่างก็ใหม่นะครับใครได้ไปสุดคุ้มแน่นอนนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยรับประกันการจัดส่งรับประกันการโอนนะครับเราจะมีทะเบียนอื่นให้นะครับทะเบียนนี้ขอเก็บไว้ครับนี่ครับภายในก็เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับสวยสภาพกริบๆเลยนะครับดูแลมาดีมากๆนะครับใครสนใจนะครับโทรเจรจาขอรูปขอคลิปได้เลยนะครับมีเต็มมีครบนะครับขอรูปขอคลิปได้เลยโทรไปไลน์ไปติดต่อไปได้เลยนะครับมีบริการจัดส่งทั่วไทยรถอยู่แถวตลิ่งชันกรุงเทพนะครับใครชอบนะครับรีบพิจารณานะครับสภาพสวยกริบเลยนะครับลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มมากๆนะครับกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมเสร็จสรรพเรียบร้อยเอกสารครบนะครับกุญแจรีโมทอยู่ครบและเพิ่งทำมาให้ด้วยครับก็ถ้าใครชอบถูกใจนะครับมาเลยครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับสภาพสวยงามนางฟ้าเลยครับเอาไปใช้งานนี่คุ้มแน่นอนหาในตลาดสภาพนี้ไม่มีครับส่วนมากก็จะเป็นแนวซิ่งๆไปนะครับอันนี้แต่งคลีนๆเลยนะครับใครที่ชอบนะครับทนทานใช้ง่ายดูแลสบายนะครับเกียร์ออโต้เครื่อง VTEC นะครับไม่เคยติดแก๊สนะครับรถสภาพสวยสุดเลยครับช่วงล่างก็ทำมาใหม่บินอยู่ครบนะครับทำไป สี่หมื่น กว่าบาทนะครับปีกนกลูกหมงลูกหมากนะครับจัดไปแล้วโช้คก็เพิ่งเปลี่ยนมาอีกนะครับรับประกันโช้คอีกสามปีนะครับเอาไว้ว่าถ้าท่านชอบนะครับรีบโทรเจรจานะครับอยู่ที่ไหนไม่สะดวกเดินทางโทรเลยครับขอรูปขอคลิปขอไลน์กันไปเลยนะครับผมการันตีการจัดส่งให้ทั่วไทยมัดจำจับจองได้ทันทีครับจองแล้วไม่ได้รถมาเก็บเงินคืนที่ผมเลยครับมาชมได้มาเช็คได้นะครับทดลองขับได้เลยรถสวยรถดีคัดเช็คเรียบร้อยที่เหลือสมาชิกพิจารณาตัดสินใจนะครับเอาละครับถูกใจหรือไม่นี่ครับภาษีปีหน้านู่นเลยนะครับหกเก้านะเพิ่งต่อมาอีกห่างครับเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับน็อตไม่ขยับเลยนะครับสำหรับคันนี้สนใจนะครับโทรเจรจา ขอรูปขอคลิปได้เลยครับ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทแค่ช่วงล่างก็คุ้มแล้วนะครับและระบบแอร์ก็ทำมาใหม่อีกครับไร้กังวลเลยครับทำศูนย์ด้วยครับ คุ้มจริงๆนะครับ คุ้มกว่าหาซื้อแล้วไปเก็บทำเองอีกแน่นอนนะครับ ราคาต่ำกว่านี้มีแต่ไม่ใช่สภาพนี้ คันนี้ซื้อไปขับหล่อๆเลยครับ พร้อมลุย ไม่ต้องไปวนหาที่ซ่อมให้ปวดใจนะครับ คันนี้สวยจริงสุดคุ้มจากใจผมเลยนะครับ เป็นรถน้องชายใช้งานอยู่นะครับ เขาดูแลดีมากๆนะครับ สีนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สภาพงามวิ่งจัดแจ่มเลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ คันนี้สวยจริง อยากให้สมาชิกที่กำลังหารถใช้งานราคาแสนต้นๆเอาไปใช้งานนะครับ สมบูรณ์มากๆครับ ฝากไว้ด้วยครับ